บัตรเครดิตตอนนั้นอะมีสามใบที่จ้องจะยึดบ้าน เริ่มผ่อนไม่ไหวละ เราพยายามเจรจาต่อรองตั้งแต่ day one แล้วว่าเราจ่ายไม่ไหว มีรถอันเดียวที่สามารถเจรจาได้จริงๆ นอกนั้นอะทั้งบ้านทั้งบัตรเครดิตเดินเข้ามาบอกว่าไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้องจ่าย เปิ้ลไม่เถียงว่าเปิ้ลเป็นหนี้ หนี้เปิ้ลแค่สองแสน ไม่มีปัญญาจะจ่าย ถูกยึด ถูกประกาศขายบ้าน
ขั้นตอนต่อไปตอนเนี้ยสำนวนท่านนะคะมันจะเป็นการขอออกหมายขับไล่ค่ะ
ของไหมขับไล่
ใช่
ประกาศครั้งแรก เก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ลดเหลือ แปด ล้านกว่าๆ แล้วก็ลดเหลือ เจ็ด ล้านกว่าๆ แล้วก็ลดเหลือ หก ล้านกว่าๆ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆอะ เสียบ้านไปแล้วอะ ในราคาที่แบบโหดร้ายแล้วอะ มันเกิดจากการที่พี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเอาเงินตรงเนี้ยไปลงทุน มันเป็นการทำธุรกิจไงคะ แต่เอาเงินสดอะของบัตรเครดิตไปลงทุน แล้วก็คือลงทุนกับรถหนึ่งคัน เขาเอาไปขายใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เหมือนเอาไปเหมือนเข้าไฟแนนซ์ใช่ไหมคะ ธนาคารนั้นก็ต้องโอนตังไฟแนนซ์เข้าหาเรา แต่ธนาคารอะ ดันไม่ได้โอนเข้ามาหาเปิ้ลโดยตรง มันทำให้การที่แบบเราทำธุรกิจมันก็เลยสะดุด สรุปหนี้ทั้งหมดมันก็มากองไว้ที่เปิ้ล ถ้าคุณถลำลงไปแบบเป็นหนี้ในระบบอะ อืม คุณต้องยอมรับได้ว่าดอกเบี้ยมันขึ้นทุกวัน เจรจาต่อรองอยู่ดอกเบี้ยมันไม่มีจริงนะ บางทีไอ้ที่ไก่เกลี่ยบอกว่าอ่ะเนี่ยดอกอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือถ้าคุณจ่ายตามแบบเดือนละ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ตามเขาก็เนี่ยดอกตรงนี้ครับ แต่ถ้าวันไหนที่คุณหยุดจ่าย ก็กลับมาเป็นดอกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณจ่ายไม่ไหวเราก็ ยึดทรัพย์
ก็เสียใจ
แต่ช่วยไม่ได้สถานการณ์แบบนี้
เสียใจมากๆด้วย แต่พูดไม่ออก จะพูดไงอะ
มาบอกเลย ฉันบอกว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆฉันขอเวลา ที่เราขอเวลาเราไม่ได้ขอเวลาว่าดึงเกมหรืออะไร ไปบ้านเธอเช่าเธอต้องบอก มาจำค่าเช่าหนึ่งเดือนมาจำหนึ่งเดือน แล้วแถวนี้เธอคิดว่าบ้านถูกๆไหม
ส่งผลเยอะเหมือนกันค่ะ ก็ต้องระวังอย่างที่ตัวคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นโรคความดันโลหิตสูงที่แล้วเป็นทั้งคู่อะค่ะ ตัวของหม่าม้าเองกระดูกตาตุ่มแตก ตอนนี้ใส่เหล็ก ป๊าก็เป็นกระดูกทับเส้นประสาทเขาก็จะขยับเขยื้อนลำบาก ก็เป็นความดันโลหิตสูง กลัวเหมือนกันว่าเขาจะเส้นเลือดในสมองแตกอีกครั้งอะค่ะ เขาก็มีแอบบ่นเหมือนกันว่าทำไมแบบแก่ขนาดนี้แล้วต้องมาต่อสู้ดิ้นรนเรื่องเงินมากเหมือนกัน ก็ชีวิตอะมันเกิดขึ้นแล้วมันย้อนกลับไปไม่ได้อะมันก็ต้องเดินต่อไป